บอกรักกับพ่อจังไหนแม่
นะ
จะไปในบ้านจะไปโดนเรื่องขึ้นหอด
โอ้ยเสียมาเบิ่งเงินมา
แม่เตี้ย นี่พ่องอแล้วว่าน่ะแล้ววางสันอีหลีได้ล่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละก็เลยว่า
อย่าไปโดนเด้อคิดฮอดแล้วหยอดนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ
แล้วหยอดคำเว้าแม่
จะว่าถามว่าพ่ออันผู้ใดบอกมาก่อนน่ะสิว่าเออนั่นเออ
เออเราบอกมาก่อน
นั่นแหละผมก็เลยฟังมือสม
บ่แม่นใส่คำว่าบอกมักดอกคือหยอดแม่
เออขึ้นเออหยอด
ต่อเขาเอิ้นเนาะสมัยนี้เนาะเอิ้นต่อ
เออ บอกว่า เด็กหน่อย
เอาอีตานี่แม่จังได๋จังมาว่าสิ
เออ
แต่ว่าบัดนี้ เจ้าของกัน เขามันเขาเอิ้นว่า คนอยู่หมอลำเนาะมันก็สิคนเหงาต่อคนเหงาสินะเขาสิบ่เหงาดอกเขาอยากต่อเฮาแต่ว่าเฮาน่ะ
แมน เออ ว่าเออ ว่า
เขาต่อที่คนน่ะนะความหมายอ่ะ
เออ เวลาสิขึ้นไปร้องเพลงกันไปยืนที่คีย์บอร์ด
เขาก็คง แม่น
<laughs> เลย
ได้เว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้
ไปว่า
บาดนี้
นั่นแหละเออ
อันนั้นพร้อมเด้ อันว่าสิว่าอีหยังวะ
ว่า มันคือเขาออกเกินเนาะ
อันเมื่อใดบ่ได้เล่นเมื่อใดที่คนบ่หลาย ผู้จัดการก็สิประกาศวันนี้
ครับ
คืนบัตรนะครับบ่เสียงหางเครื่องเสียงนี่เฮ้เพราะว่ามันโดนๆมันนี่พักเทื่อนึง
เออ
ขึ้นรถบัสเล่นไพ่เขาก็จับแหย่กัน มันบ่มักกันนี่ว่าแต่คนแม่นบ่เออ
เออ
นั่นล่ะมันเป็นสาเหตุมาจั่งซั้นล่ะ
นั่นแหละ ครับ
แต
นั่นแหละผมก็ฟังหลายคลิปเยอะฟังฮักก็ได้หัวเออนั่นแหละ
่ผู้ชายเขาสิเป็นคนใจเย็นผู้หญิงเป็นคนใจร้อนเราเลยแพ้เขา
ครับผม
ซุมื้อนี้ก็ยังแพ้เขา เพราะว่าเขาใจเย็นเฮาใจร้อนเฮาบ่นิ่งเท่อเขา
เออ แล้ววันนี้เป็นหยังวงเงิน บ้าวนั่นคือได้แบบของพี่คือไอเล่าเถอะ
เบาใด เบาใด
ผมก็ลืมซื้อแล้วที่เล่าวงเจ้าไปที่ยังเป็นรูปพระธาตุอ่ะนะ
อ๋ออันสรสา
เออ เออสารสาปากเป
แล้วเป็นน้องน้องฮัก
อ๋อเต อ๋อ
กลับไปอยู่นำเรา2 ปีเด้
อ่าอ่าอ่าครับผม
เออไปอยู่นำเรา 2ปีเด้
อาจารย์สายฝนก็คือเป็นรุ่นน้องรัตนศิลป์ผมเด้อาจารย์สายฝนไปอยู่น้ำเจ้านะ
แม่น ก็ไปอยู่แล้วก็ไปอยู่นำหลาน 2-3 ปีอยู่
เออนั่นแหละที่พระเอกเขาเสียชีวิตก็นั่นอาจารย์สายฝนก็ยังอยู่ใช่
จ้าจ้า แม่นค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ยเนาะเฮ้ยในนอสิได้เว้าจังซี่จักเทื่อ
สายฝนเราก็เป็นคนตรง เออ
ได้มาเว้ากับเจ้าจังซี่
สายอาจารย์สายฝนเราจะเป็นคนตรง
แล้วคนบ้านบ่อนี่ไง
เออคนบ่มีจริตบางเทื่อมันก็เลยบ่ถูกใจเรานิสัยคือข่อยบ่ง่ายซะ
อ๋อ อ๋อตรง
ข่อยเป็นคนตรง
ตรงเกินไกลว่า
จนว่า
ยอใครไม่เป็น
แม่นบัดนี้
เออ
แฟนข่อยจนว่าเจ้าก็อ้อมค้อมแน่เวลาเว้าเวลานั้นแล้วว่าก็ได้เรียนรู้นำเราซุมื้อนี้ก็สอบลง
อ๋อ
แต่ก็ยังเรียนอยู่ เออเพราะว่านิสัยเฮาด้วยสันดานเนาะเนาะความหมาย
อ่าฮะ ตอนนี้เพิ่นบริหารว่าเป็นเจ้าแม่นบ่
อยู่ไสค่ะ
นี่วง
อันนี้มันเป็นวงของเสี่ยกรค่ะ
อ๋อ
ตุกข่อยมารับจ้างเพิ่น
อ๋อครับครับเข้าใจ
แฟนก็มาเบิ่งดนตรีให้เอาข่อยก็มาเป็นผู้นำทีมให้เรา
อ๋อ เฮาก็สิบ่ได้เมื่อยเกินไป
พอเพิ่น ค่ะกับเฮาบ่ได้ใส่สมองเด้เฮามีหน้าที่ทำงานของเฮาให้ดีที่สุดก็พอ
เออ เออทำงานอ๋อครับ
จ้า ก็เลยว่าคิดว่าจั่งซี้มันเหมาะกับเฮาหลายกว่าแต่
ถ้าบริหารรู้สึกว่าเหนื่อยเนาะพี่มาเล่นหน้าผาผมกับเบิ่งเนี่ย
ถ้ามื้อนั้นก็ไปรับเชิญมันก็ง่าย บ่
ตอนพี่เฮ็ดใหม่ๆพี่ก็บอกว่าวงนั้นวงนี้ก็มาเบิ่งก็ถือว่ากำลังจะก้าวไปตอนนั้นเรายังไม่มีโปรเจคเตอร์เนาะที่เราก็ทำก่อนโควิดอะเนาะ
เออๆ อาๆจ้าแม่นๆค่ะ
เออนั่นแหละ
เอาวงข่อยจนมาจนน่ะบ่เคยมีโปรเจคเตอร์ดอก เพราะว่าทุนเฮาบ่หลาย
ครับผม
เออเฮาก็สู้ด้วยกำปั้นของเฮาเนาะ
ก็คือแบบส่งใจว่า อยากจะให้กำลังใจพี่เดือนเพ็ญแต่ไม่มี โอกาสพี่ไปเรียนไปน้องอี้ผมก็ไปแต่ว่าผมไม่มีโอกาสเข้าไป
เด้เอาบ่มีโอกาสเข้ามาจั่งซี้
เออใช่
มื้อนี้เจ้าคือเข้ามาได้
วันนี้ไปถ่ายรูปจากชัยจตุรงค์ถามว่าเหี้ยเฮ็ดหยังอยู่แต่งตัวอยู่
เออ เออแต่งหน้า
หมู่เลยเอิ้นผมไปโรงพยาบาล
เออเออ
อยู่นี่ผมก็เลยไปคุยกันก็เลยเข้ามาอัดตั้ง
อ๋อ จะมาโรงพยาบาลติเดี๋ยวเนี้
ผมมาธุระอื่นแต่ว่าผมตั้งใจมาดูหมอลำล่ะแต่ว่าเพื่อนมันผ่านมาเพื่อนมันอยู่กรุงเทพ
อ๋อ โอ้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆมาให้กำลังใจกันขอบคุณหลายๆเด้อ
เออเขาก็จัดพวกดาราไปแสดงประเทศเขาอยู่เพราะว่าน้องอยู่เมืองนอกก่อนแล้วแต่มันไม่อยู่กรุงเทพ
อาๆ อ๋อไปอยู่ประเทศใด
เออไปอยู่กรุงเทพอย่างเราผมลืมอีกแหละ
อา
คือบางทีเราก็คุยไป
เดนมาร์กคือหยังก่อนแม่นๆๆ
อ่า เกาหลี
อ๋อเกาหลีอา
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
มากันไปเกาหลีก็ได้เงินหลายเดะ
แมนเขาจะทำงานอย่างเดียวพี่เออนั่นแหละครับนั่นแหละ
ก็ได้มาตั้งหลักแล้วเนาะส่งเนาะเออ
แกก็มีรถแต่ใช้ชื่อพ่อชื่อแม่นะ
ดีๆๆ เออ
มีรถสี่คันแล้ว
โอ้เจ้าน่ะ
ก็ถือว่าไม่น้องเขา
เออ๋อๆๆๆอาๆๆ
น้องเขาที่รู้จักกับผมเนี่ยผ่านทางเฟซบุ๊กกันนะ
จ้ะ
ก็เลยน้องมา
แต่พวกไปเกาหลีก็ได้เงินดีอยู่
แมนครับ
แต่ต้องมีความอดทนล่ะเนาะพูดถึงว่าทำงานอะไรก็ตามต้องมีความอดทนแม้แต่อยู่นำหมอลำก็ต้องมีความอดทน
ครับ แมนเจ้าไปล่ำตอนจะว่าจะไปเมืองนอกกันเจ้าไปหาเงิน <laughs> ผมกับฟังเนี่ย
เอาอีหลีเด้ล่ะข้อยก็ไปอีหลีเด้ล่ะ
ผมกากว่า เอออยากไปเรียนคาสิโนนะ <laughs> ไปบ้านหลังใหญ่นะเออ
เอ อ แม่นน้องสาวสิบอกว่าคันอยากเห็นต้องไปบ้านหลังใหญ่
ไปบางใหญ่เออนั่นแหละ
ข้อยสิพาไปบ้านหลังใหญ่โตน่ะบ่ฮู้จักหยังบ้านหลังใหญ่อยู่ไสน้อเขาไปเขาก็ตรวจทุกแนวเด้
เออ แม่
ข้อยผัดเอาห่อเขาไปกินเขาเอาออกเบิดเลยเขาบ่ให้เอาเข้าไปเลยแล้วต้องได้เฮ็ดบัตรพร้อม
เออ ครับ ครับผม
อุ้ยเขาสแกนไปเบิดทุกอย่าง
ครับ
เขาไปแล้วหิวนอนนี่มันตี 2ตี
อ่า
3เนาะ
อ่าอ่า
บ้านเมียงเขาบ่มีมืดจักเที่ยนอนก็บ่หลับ อุ้ยตื่นขึ้นมายามใดก็แจ้งจางปางแจ้งจางปางอยู่หน้าร้อนมันบ่มีแอร์
ครับ ครับ
พัดลมก็บ่มีเมืองนอก มันก็ร้อนโอ้ยข้อยสิพาเจ้าไปเจ้านั่นข้อยสิพาเจ้าไปหม้องเย็นๆบ้านหลังใหญ่
อ๋อ ครับผม
โรงแรมทอหูหนูนี่คืนละหมื่น
<laughs> เออ
อือ
ก็เมืองเศรษฐกิจเนาะ
แต่ข้อยโชคดีแน่โชคดีแนวหนึ่งคือสิเข้าเมืองน่ะอันน้องเขยอัน เฮ็ดอันน้องเขยเฮ็ดอันงานรถไฟ ขี่รถไฟ VIP พู้นเด้
อ๋อ
ขี่ไปนอร์เวย์ไปหยังซี้ขี่รถไฟ VIP ขึ้น VIP อย่างเดียวเพราะน้องเขยเฮ็ดงาน
อ๋อ อ๋อ อ่า
VIP เฮ็ดงานอั่นรถไฟ
ครับ ครับผม
สำบายแต่ว่าข้อยไปตกกัน มันได้เลื่อนเก็บตาย
อ๋อ
ตกลงมาตกลงมาตั้งว่าหลายขั้นเด้ข้างซ้ายข้างนี้ข้อยเขียวไปเบิดเลยซ้ำแบบนี้ไปเบิดเลยเนี่ย
เขาผ่านเพราะหยัง
เอาแต่เป๋ามาลุงมาลังมันเนาะไปกับน้องน้องกับคุณนายเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออเขาก็ถือซอยอยู่เด้
เออ
กระเป๋ามันสิหล่นลงเนี่ยเขาบ่ยอมให้กระเป๋าหล่นลงเขาก็หล่นนำกระเป๋า
อ่าอ่าอ่า
ฝรั่งมันมาเอาขึ้นแล้วมันก็ไปเลยมันบ่เอาฮอดคำขอบคุณ
เจ้
เออฝรั่งรูปหล่อพร้อม เอาจะเฝ้าไปสิขอบคุณอยู่อีแม่มอีน้องสาวคุณนายแต่ว่าเขาบ่ฮู้ดอกพี่เขาฮู้แต่ซอยอย่างเดียว
อ๋อ
ไอ้น้องๆมันก็แล่นขึ้นไปกดลิฟต์เพราะเขาคนเมืองนอกเขาสติเขาดีเนาะ
ครับผม
ไปกดลิฟต์ให้มันหยุด ข้อยเก็บสิบ่ยังน้องเคยได้ลางานพักร้อนนำไป นำพี่ไปเพราะว่าเราเป็นคนการันตีไป
อ๋อ
เออ
ครับผม
ไปข้อยก็ไปสำบายอยู่ข้อยมีคนการันตีไป มีน้องเขยการันตีไป
ครับ
ยื่นแต่จดหมายให้เขายื่นแต่จดหมายให้เขา
อ๋อ ผมก็เกิดพร้อมกับลูกไอ้แม่พระเอาลูกแม่ผ้าล่ะไอ้
เออไอ
สุริยะ
สุ
พศเดียวกัน
สุริยากับสุริหยังอะ
กับสุรชาติ
อะไรก่อน
กับสุรชาติ
หนึ่งสุรชาติ
แมน
คอยเป็นเฟซบุ๊กเพื่อนกับสุริยากับไปดอกคอยก็
น้อง
สุร
แม่นสุร
จำบ่ได้
ชาติหนึ่งสุรชาติ
ชาติหรือมั้งสุรชาติ
แม่นบ่
แมนครับ
แมน
เออเออคอยเป็นเพื่อนเฟซบุ๊กกับเราอยู่ บางปีใหม่เราก็มาอวยพรอยู่
ย่ามไอ้ย่ามงานไอ้งานไหมพวกผมก็ไป รับอยู่งานพยืน
เออเออเออ
เราก็ยังแต่งหน้าได้อยู่เพราะว่าหุ่นเรามันได้
เออเออเออ
ก็เลยว่าให้เขาพร้อม โอบให้เนี่ยโอบ
เออ อันนี้ก็ถือว่าอวบคือกันละอายเพราะว่าเขาเฒ่าแล้ว
เออ เนาะ
เออ
แมนครับ
ถ้าช่วงไหนจ้อยเนี่ยแต่งหน้าบ่เป็นตาเบิ่ง
อืมเพราะมันไม่อวบอิ่มมันไม่อวบอิ่มเนาะ
ช่วง แม่มันต่อไปเบิดเออแม่นผู้ลางคนมันก็ว่าอย่าเฮ็ดให้จ้อยต่อแต่ว่าบางเทื่อก็มันจ้อยลงมันก็ดูดีเนาะพูดถึงว่า
แมน ครับ
นี่ก็เริ่มอ้วนขึ้นมาอีกแล้ว
ไม่ถ้าแฟนคลับโอเคแล้วก็
เออ
ไม่พี่ไม่ต้องไปซีเรียสว่าอ้วนบ่อ้วน
เออแต่มื้อนี้ข่อยลำบ่ได้ดีเพราะว่าข่อยไข้ข่อยลำบ่เสียงข่อยบ่เต็มที่ดอกมื้อนี้
อ๋อ เพิ่นก็
มันหนสูงบ่ได้
เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ
คล้ายๆเป็นโควิด
อ๋อเหรอ
เออแต่ว่ามันบ่ได้ติดกันดอกหมอว่าแต่ว่าร่างกายเฮาน่ะพอข่อยเคยเป็นโควิดลงปอด
อ๋อ บ่ผมยอมรับว่า เจ้านี่บ่แหบผมยอมรับเลยว่าบ่แหบ
เออ บ่แหบคือกันแต่ว่านานๆที
นั่นแหละ คือว่าถือว่าสุดยอดนั่นแหละก็เลยว่า
ช่วงไหนงานหลายก็แหบคือกันจังคนว่าสาธิตบ่มีเสียงสิข่อย
เออมื้อนั้นเจ้าไปโคสาอยู่แม่นบ่ ผมก็ดูคลิปของเขาแหละว่ามันเจ้าไปโคสาอยู่บ่ โรงแรมโคสาที่บาลาหมอลำมันแหม
โรงแรมโคสะคือบ่ได้ไปนะ ปลาร้าหมอลำ
ไปไหม
โอ้
อ๋อไปอยู่ไปอยู่
เออนั่นแหละผมไปวัน
เฮาไปมื้อที่ไหนกันลูกนะ
สุดท้ายผมก็เลยไม่ได้ดู
เออ เฮาบ่ได้ไปมื้อสุดท้ายเด้เนาะ
แมนมันเราไป
บอ
เออ
มาก่อนอยู่
เออนั่นแหละ
ไปอยู่แต่ว่าม่วนอยู่
ใช่เพราะว่าผมไปดูวันสุดท้ายไปดูวันเพชรลำเพลินเขาลำเพชรจะ
เออเออเออ
ใช่
ลำนาผมก็
เออเออ
คนละวันกัน
เลยง้อมาพี่
อ๋อโรงแรมนั่นน่ะน้องแล้วลูกเนาะแม่นบ่
ไอ้โรงแรม โคสะอัน
คนละวันกัน
เออเออเออ
หน้าตึกคอมโคสะ
ที่แม่ใส่ชุดดำนั่นแม่นบ่
เออนั่นแหละ
เออ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปอยู่ไปอยู่ค่ะ
เออ
โรงแรมโคสาติน่ะ
นั่นแหละ แม่โรงแรมโคสะอยู่ด้านหลังอันนี้มันจะเป็นตึกขายของตึก
ที่เออ อ๋ อ
คอมโคสะตึกนี่อย่างนั้นแหละ ครับ นั่นล่ะผมกับ ซื้อวันชัยตุ้ยดวง
วันชัยจูด้วง
ตุ้ยตุ้ยเออนั่นแหละถ้า Facebook ผมก็วันชัยตุ้ยดวงนี่แหละ
ตุ้ยด้วงอ๋อ เออ เออเดี๋ยวมื้อสิค้นหา
ก็คือแบบลักษณะว่าฮะเสียนั้นเพราะว่าเป็นเพื่อนสุรชาติอยู่ไงก็เลยอันหนึ่งสุรชาติอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวมื้อสิค้นหา เด้ ก็เจ้าแชทเข้ามาก็ได้เด้อ
เออเออ
เออก่อนสิรับเพื่อน
ครับผม เพราะว่า ผมกับวันเด็กเนี่ยผมสิไปอำเภอบ้านดุงหมู่ให้เป็นพี่อาเพราะว่าเขาเป็นนักร้องไงพี่
อ๋ออ๋อ จ้า
คือทุกคนก็เลยสิพยายามให้เฮาเป็นโตได้ให้ได้นะเฮาก็เว้าเป็นอยู่นะ
เออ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  เออเออเจ้าว่าเป็นอยู่
นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าพี่ไปเรียนอยู่เมืองอุดร
เออ
หามือหาเพื่อนไปเรียนเรื่องการพูดเออการเข้าสังคม
เรียนเว้าเรื่องการเว้า ข่อยนี่เราผู้หนึ่งการเข้าสังคมข่อยบ่เป็น
เออ
เพราะข่อยคนบ้านนอกข่อยนั่นแฟนข่อยสิเที่ยวบอก
นอกกับผ่าพื้นนี่ละมั้งบ่แม่นพื้นนี่แต่ว่ามันก็ลักษณะนี้เออเอาไทยมาแล้วจะจำได้
เออวันชัยตุ้ยด้วง โอเค เออ
<laughs> อันจะจื้อได้นะเวลาทักเขามา
ยินดียินดียินดี
เออโอ้ดีใจ
เดี๋ยวก็เห็นคลิปในเพจดอก
อ่า
เอาเหรอ
เออ
สิลงคลิปในเพจ
<laughs> เอาเหรอ
ขอบคุณหลายๆที่มาทักทาย
เออให้เยี่ยได้พักผ่อนเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่ว่าใหญ่ก็เพราะว่าน้องได้53 ปีแล้วไล่ๆเก่า
ไปได้58 59 แล้ว
ก็ฟังอยู่ว่า58 59
แม่น
กลุ่มเสี่ยงตัวนั้นซุมสิบ่ได้เงินเดือน ซุมบ่ได้เงิน 500-600 เขาจับ เออ
เขาก็จ่ายเงินเดือนแล้ว
เออ นั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
เขาเรียกกลุ่มเสี่ยงไง
จ้า จ้า
กลัวจะไม่ได้เงิน
เออ
ก็เลยเขาเลย
ข่อยบ่มีสาดพอดี ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
ข่อยบ่มีพอดี
โอ้ย สาธุ
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
สาธุ เพราะว่าผมอยู่ใกล้แหล่งบ้านโนดนี่ไง
เออ เออ เออ
ผลิตมาเนี่ย
ข่อยบ่มีพอดีเลยเนี่ย
สาธุ
สิได้ใส่ สิได้ใส่
เออ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
มีฮอด